สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเนื้อหาข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับ เพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับ โอเคครับมาเริ่มต้นกันนะครับ ก็เป็นประเด็นที่ร้อนแรงกันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือในเรื่องของเซอร์คิโอ อาเกโรนะครับที่หลายๆสื่อเนี่ยพยายามที่จะโยงอาเกโรเนี่ย มาร่วมงานกับโอเลกุนนาโซชาหรือว่าย้ายมา Manchester United นั่นเองนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ซึ่งอาเกโรเนี่ยเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเขาจะอำลาทีมนะฮะหลังจากจบซีซั่น ซึ่งมีปลายทางทีมไหนบ้างก็เยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะประมาณ สี่ถึงห้า ทีม รวมทั้งแมนยูอย่างที่ผมบอกกันไปนะครับแต่ว่า ล่าสุดเนี่ยโอเล่ออกมายืนยันนะครับว่าก็โอกาสเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ทางอาเกโรเนี่ยจะย้ายข้ามฟากมาใส่เสื้อสีแดงนะครับ ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วทั้งซิตี้กับแมนยูเนี่ยเป็นคู่อริร่วมเมืองกันนะฮะแล้วก็การที่จะย้ายมาแบบนั้นเนี่ยมันก็จะทำร้ายในเรื่องของความรู้สึกของแฟนบอลไปหน่อยไหม ซึ่งโอเล่พูดว่าอย่างไรกันบ้าง ผมจะสรุปให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าตอนที่ผมเนี่ยเขายกตัวอย่างนะ ตอนที่ผมเนี่ยเคยเล่นให้กับแมนยูเนี่ยหากมีทีมคู่อริ พยายามที่จะเซ็นสัญญากับผมเนี่ยเพื่อให้ย้ายไปร่วมทีมพวกเขาเนี่ยถามว่าความจงรักภักดีเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกัน แค่นี้ก็ชัดเจนแล้วครับว่าคือแบบ การย้ายแบบนั้นน่ะมันทำร้ายสโมสรไปหน่อยไหมไม่ทำร้ายสโมสรก็ทำร้ายแฟนบอลไปหน่อยไหมความรู้สึกแฟนบอลนะครับ ซึ่ง โอเล่มีการทิ้งท้ายนะครับว่า เราเนี่ยมีตัวอย่างให้เห็นก็จริงนะครับแล้วก็ผมเนี่ยก็ไม่ได้เห็นด้วยกับมันเลยนะครับเกี่ยวกับวิธีแบบนั้นผมไม่อยากเอ่ยชื่อนักเตะรายนั้นหรอกซึ่งทาง เอ็ม อี เอ็น ครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยก็ได้มีการยกประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาก็คือคาร์ลอส เตเวสนั่นแหละนะครับที่เคยอยู่กับแมนยูแล้วก็ย้ายไปร่วมทีมซิตี้นั่นเองนะครับก็ขึ้นหัวข้อตามนี้เลยนะครับก็เป็นสิ่งที่โอเล่พยายามหมายถึงหรือเปล่าเกี่ยวกับเตเวสนะฮะแล้วก็ยังเคยมี ปีเตอร์ชไมเคิลด้วยใช่ไหมครับที่ย้ายจากแมนยูไปอยู่กับทางซิตี้นะครับก็มีหลายๆกรณีแหละแต่ว่าโอเล่เขาไม่อยากเอ่ยถึงมัน เชื่อมโยงไปในเรื่องของเอ่อความรู้สึกนะครับนะแล้วก็เรื่องของความจงรักภักดีนะฮะนี่คือสิ่งที่โอเล่การันตีเลยนะครับว่าดีลเนี่ยไม่น่าจะมีความเป็นไปได้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย นะครับที่ทางซิโก้อาเกโรจะย้ายมาร่วมทีมแมนยูนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของมาร์กอส ยอเรนเต้นะครับ มีอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับมิดฟิลด์ตัวเก่งของแอตมาดริดรายนี้นะฮะ ซึ่ง มาร์กอส ยอเรนเต้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์นะฮะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United แบบต่อเนื่องเหมือนกันในช่วงซีซั่นนี้นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นนะฮะ มีอะไรน่าสนใจครับ มีการวิเคราะห์กันออกมานะครับว่าเหตุผลที่มาร์กอส ยอเรนเต้ไม่น่าจะย้ายมา Manchester United แล้วก็แมนยูไม่คิดที่จะเซ็นนักเตะรายนี้ด้วยนะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือยอเรนเต้เนี่ยมีความสุขดี กับทางแอตมาดริดอยู่แล้วนะครับก็คือณปัจจุบันเนี่ยเขาได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงแบบสม่ำเสมอนะครับผลงานก็ยิงได้ด้วยแอสซิสต์ได้ด้วยนะครับแล้วก็ เขามีความสุขทั้งภายในสนามแล้วก็นอกสนามอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันชัดเจนว่ามันไม่มีเหตุผลที่จะต้องย้ายทีม นะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยเหมือนกับมีรายงานออกมาก่อนหน้านั้นนะว่าเขายังมีความสุขดีนะครับมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงมันหรือว่าย้ายทีมมันเลยนะครับเพราะว่าแฮปปี้สุดๆแล้วนะเวลานี้นะครับสำหรับทางมาร์กอส ยอเรนเต้นะครับชีวิตมันดีแล้วนะครับมันมีความสุขสุดๆแล้วนะครับกับแอตมาดริดสองครับก็คือแอตมาดริดเนี่ยไม่ค่อยที่จะ ปล่อยนักเตะ คนสำคัญสักเท่าไหร่นะครับเราจะได้เห็นว่า ยานโอบักเนี่ยมีข่าวกับหลายๆทีมสุดท้ายก็ยังไม่ได้ย้ายถูกไหมครับมีโกเก้มี ซาวุยเกตอย่างเงี้ยนะครับ โชเซ่คาเมเนสอย่างเงี้ยนะครับคือแบบหลายๆคนที่เป็นนักเตะสำคัญเนี่ยแอตมาดริดไม่ค่อยที่จะปล่อยสักเท่าไหร่พยายามที่จะรั้งเอาไว้อยู่ หลายต่อหลายคนนะครับแต่ในกรณีของกริซมันน์เนี่ยเขาไปในเรื่องของแบบมีออปชั่นค่าฉีกสัญญาด้วยส่วนหนึ่งนะครับ คือเอาง่ายๆครับว่าถ้าเกิดมายื่นแบบตรงๆเนี่ยไม่น่าจะปล่อยแน่สำหรับแอตมาดริดนะฮะ ถ้านักเตะคนสำคัญรายนั้นจะไปเนี่ยต้องมาในแบบรูปแบบค่าฉีกสัญญาที่แบบอยู่ในระดับแบบมหาศาลมากๆซึ่งนั่นแหละครับคือสิ่งสำคัญก็คือแอตมาดริดไม่น่าจะปล่อยแบบง่ายๆแน่นอนสำหรับยอเรนเต้สัญญาก็ยังเหลือเยอะด้วยนะครับ รวมทั้งยอเรนเต้ทราบดีอยู่แล้วนะครับทราบดีอยู่แล้วว่าการอยู่กับทีมใหญ่เนี่ยมันมีความกดดันแค่ไหนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาอยู่เรอัล มาดริดมาเนี่ย คือความกดดันมหาศาลแน่นอนนะครับโดนวิพากษ์วิจารณ์นะครับแต่ว่าพอมาอยู่กับแอตมาดริด แอตมาดริดก็มีความกดดันเหมือนกันแหละแต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับ Manchester United นะครับหรือเรอัล มาดริดอดีตต้นสังกัดของเขานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญก็คืออยู่แอตมาดริดไม่ต้องมีความกดดันสูงอะไรแล้วก็แอตมาดริดก็ ถือว่าเป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่งนะครับก็เล่นไปด้วยความสบายใจนะครับนั่นคือสิ่งสำคัญนะฮะทางยอเรนเต้เขา อาจจะไม่อยากรับความกดดันมหาศาลแบบนั้นก็ได้นะครับก็เลยอาจจะไม่ได้เลือกย้ายมาแมนยูนะครับ แล้วก็ต่อมาครับประเด็นที่สี่ก็คือเรื่องของการใช้จ่ายนะครับสำคัญเลยครับก็คือเราทราบกันดีว่าซัมเมอร์เนี่ยมันมีความแตกต่างจากซัมเมอร์กันก่อนนะครับก็คือเรื่องของการเงินนะครับ แล้วก็มันมีโควิด สิบเก้า เข้ามา แทรกแซงเกี่ยวกับการเงินก็คือทำลายการเงินของแต่ละสโมสรนั่นแหละทำให้ สโมสรแต่ละสโมสรเนี่ยมีงบค่อนข้างที่จะจำกัดแมนยูเนี่ยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านปอนด์นะครับ แปดสิบ จนถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์แล้วกันไม่เกินนั้นนะครับเป็นงบประมาณที่คาดกันว่าน่าจะใช้จ่ายได้แต่ทีเนี้ยทางยอเรนเต้เนี่ย ราคาที่มีการตั้งกันออกมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์ได้ครับคือมันจะคุ้มค่าไหมครับที่เราจะไปทุ่มซื้อตำแหน่งมิดฟิลด์ในราคาขนาดนี้ครับมิดฟิลด์ตัวกลางในราคาขนาดนี้ทั้งๆที่ ของเดิมก็มีอยู่แล้วนะครับ นะทั้งดอนนี่ฟานเดอร์เบกก็ยังไม่ได้ใช้แบบเต็มที่แม็กโทมิเนมีป็อกบาอยู่แล้วนะครับมีมาติดอยู่แล้วมีเฟสอยู่แล้วมีบรูโน่อยู่แล้วนะครับมันจะคุ้มค่าไหมนั่นแหละคือสิ่งสำคัญก็คือมันเป็นเรื่องยากแน่ๆแหละที่จะไปทุ่มซื้อทั้งๆที่ เอ่อมิดฟิลด์มีเต็มไปหมดนะครับในราคานี้ด้วยนะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้าน แถมทั้งถ้าเกิดแมนยูอยากจะได้มิดฟิลด์ตำแหน่งนี้จริงๆทำไมไม่เอาเงินจำนวนเนี้ยไปทุ่มซื้อดีแคนไรท์ในราคาเท่าๆกัน นะครับแล้วก็วิลฟริดเอเดนี่ในราคาเท่าๆกันทั้งที่ทั้งคู่เนี่ยเป็นมิดฟิลด์พร้อมใช้งานเลยเล่นในอังกฤษอยู่แล้วฝีเท้าดีอยู่แล้วนะครับนั่นคือสิ่งสำคัญว่า นี่คือมุมมองทางแมนยูอาจจะไม่ทุ่มซื้อก็ได้ในราคานี้นะครับ ทั้งหมดนี้ครับก็คือเหตุผลสำคัญนะครับที่ Manchester United อาจจะไม่เซ็นสัญญานะครับ มาร์กอส ยอเรนเต้ในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็มาร์กอส ยอเรนเต้ไม่น่าจะเลือกย้ายมาแมนยูด้วยนะครับก็หลายๆเหตุผลนะฮะจริงๆอาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับซึ่งเหตุผลทั้งหมดเนี่ยก็เป็นบทวิเคราะห์เท่านั้นนะครับอาจจะไม่ใช่แบบนี้จริงๆก็ได้นะฮะบางทีแมนยูอาจจะมาถึงปุ๊บทุ่มเงินซื้อไปเลยก็ได้จบๆไปนะครับเพราะว่าผมเนี่ยอยากได้มิดฟิลด์เข้ามาเพิ่มเติมก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหมครับนะ โอเคครับทีนี้เรื่องราวต่อมา ก็เป็นบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจเช่นเดียวกันจากไรอันเทเลอร์นะครับนักข่าวของ Daily Express นะฮะก็ได้มีการพูดถึงในเรื่องของตำแหน่งกองหน้าซึ่งเขาได้โยงไปที่เออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับแล้วก็เขาบอกว่าแน่นอนครับว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าเกิดแมนยูไปเอาฮาแลนด์เนี่ยมันยากมากๆนะฮะเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับตามข่าวที่ออกมาก็คือราคาค่าตัวฮาแลนด์เนี่ยมันพุ่งขึ้นไปในระดับหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าล้านปอนด์ไปแล้วนะครับจนถึงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์บางสื่อให้ไปเลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์นะฮะก็เป็นว่าประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์ขึ้นไปนะครับทำให้แมนยูคิดหนักนะครับนอกจากมีหลายๆทีมให้ความสนใจแล้วก็ต้องแย่งชิงกันอีกราคาก็สูงด้วยซึ่งทีเนี้ยมันก็แน่นอนครับว่าพอฮาแลนด์เป็นเป้าหมายที่ยากนะครับแมนยูเนี่ยก็ต้องควรที่จะมองหาเป้าหมายสำรองครับเป้าหมายสำรองเนี่ยที่มีค่าใช้จ่ายที่น้อยลงมานะครับถูกกว่าเดิมนั่นแหละนะครับแล้วก็ใช้งานได้แบบระยะยาวตรงกับสเปคที่แมนยูต้องการเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งไรอันเทเลอร์บอกว่าทำไมคุณไม่สนใจอันเดซิลวาล่ะนะครับเล่นอยู่ในลีกเยอรมันเหมือนกันเหมือนกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นั่นแหละนะครับแล้วก็อันเดซิลวาเนี่ยถือว่าเป็นกองหน้าที่ฟอร์มร้อนแรงมากในช่วงซีซั่นนี้ครับกดไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ประตูนะครับในช่วงซีซั่นนี้ก็คือกดประตู top score เนี่ยไล่เรียงกันกับพวกโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับอันเดซิลวาแล้วก็ฮาแลนด์เลยนะนะครับไล่เรียงกันอยู่ สองสาม คนเนี่ยนะฮะแล้วก็ถึงแม้ว่าเส้นทางอาชีพของอันเดซิลวาเนี่ยอาจจะไม่ได้ราบรื่นเท่ากับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะฮะฮาแลนด์เนี่ยเขา ย้ายไปอยู่ทีมไหนเขายิงเปี้ยงป้างนะครับแต่ว่าอันเดซิลวาเนี่ยอาจจะมีช่วงที่ drop down ลงมาหน่อยนะครับตอนอยู่ปอร์โต้เนี่ยอ่าโอเคเริ่มต้นได้ดีนะครับพอมาอยู่กับมิลานเนี่ย drop ไปหน่อยนะครับซิเบย่าก็ drop ลงไปนะครับแต่ว่าพอมาอยู่กับทางแฟรงก์เฟิร์ตณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ากลับมาสม่ำเสมอได้อีกครั้งนะครับแล้วก็มีกราฟที่ดีขึ้นนะครับทั้งซีซั่นเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็น เรื่องที่ต้องพูดว่าระเบิดฟอร์มแล้วกันสำหรับอันเดซิวาในช่วงซีซั่นนี้กับทางแฟรงก์เฟิร์ตในลีกเยอรมันนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับก็คืออันเดซิวาเนี่ยนะครับก็เป็นคนสัญชาติเดียวกับบรูโน่เฟอร์นันเดสครับก็คือโปรตุเกสนะครับก็ลองคิดกันดูครับว่าคนสัญชาติเดียวกันเนี่ยมาประสานงานกันในพื้นที่แนวรุกเนี่ยมันจะเป็นการระเบิดฟอร์มมากน้อยแค่ไหนก็ลองจินตนาการกันเอาดูแล้วกันนะครับ แล้วก็สภาพแวดล้อมต่างๆก็น่าจะเหมาะสมกับซิลวาด้วยนะสำหรับ Manchester United นะครับแถมทั้งในเรื่องของค่าตัวครับค่าตัวเนี่ยสำคัญเลยครับซิลวาเนี่ยค่าตัวไม่น่าจะแพงด้วยครับไม่น่าจะเกินห้าสิบล้านปอนด์แล้วก็รวมทั้งเอเย่น ซึ่งเอเย่นของเขาก็คือจอร์จเมนเดสครับเป็นเอเย่นที่ทำการค้ากับแมนยูมาหลายต่อหลายครั้งแล้วครับแล้วก็ทำการค้ามาด้วยดีตลอดนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางแมนยูเพราะฉะนั้นดีลเนี้ยมันเป็นดีลที่น่าจะง่ายกว่าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับคือฮาแลนด์เนี่ยมองดูเฉยๆเนี่ยเอาแบบง่ายๆครับก็คือค่าตัวแพงแหละนะฮะส่วนหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดจะซื้อในช่วงซัมเมอร์นี้ คู่แข่งเยอะนะครับหลายๆทีมเลยครับประมาณเกือบๆสิบทีมนะฮะมิโนไดโอร่าอีกเอเย่นที่แมนยูก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะที่แมนยูจะเปลี่ยนเป้าหมายนะครับหรือว่าควรเปลี่ยนเป้าหมายก็ได้นะฮะถ้าเกิดฮาแลนด์มันยากจริงๆนะครับก็คืออเดลซิลวาก็ได้นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องราวต่อมานะครับก็เป็นเรื่องราวของเทเดนเมนจี้นะครับล่าสุด เวลูนี่ครับเตรียมที่จะเข้าไปพูดคุยกับสโมสรแมนยูนะครับในเรื่องของการขอยืมตัวเทเดนเมนจี้มาใช้งานอีกสักหนึ่งซีซั่นก็คือซีซั่นหน้านะครับก็เขาคาดหวังอ่ะ เขาชอบนักเตะแนวรับรายนี้ของทางแมนยูนะครับแล้วก็คาดหวังว่าจะเก็บเอาไว้ใช้งานต่อไปในช่วงซีซั่นหน้านะครับซึ่งผมคิดว่าแมนยูน่าจะยอมเลยครับน่าจะยอมเลยนะเพราะว่ามันเป็นผลดีมากๆนะครับไปอยู่กับดาร์บี้เคาน์ตี้แล้วก็ได้ลงสนามแบบต่อเนื่องเพราะว่า ส่วนหนึ่งก็คือถ้าเกิดกลับมามันก็น่าจะคล้ายๆกับตวนเซเบ้ก็คือไม่ค่อยได้รับโอกาสมันก็เลยเป็นเรื่องที่น่าเสียดายถ้าเกิดอยู่กับแมนยูต่อไปนะตอนนี้ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ไปยืมตัวก่อนไปเก็บประสบการณ์ก่อนนะครับแถมทั้ง เด็กมันก็วัยเพียงแค่สิบแปดปีด้วยนะครับเอาสักประมาณ สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยน่าจะพอดีนะครับก็เก็บประสบการณ์ไปก่อนนะครับ ส่วนเรื่องของ เออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับโดยตรงครับตามรายงานจาก Daily Mail เนี่ย มีรายงานกันออกมานะครับว่าเอ่อตอนนี้นะครับทางมิโนไรโอล่าเนี่ยเดินทางมาถึงอังกฤษแล้วก็จริงนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกับหลายๆสโมสรในอังกฤษนะครับแต่ว่ามีสโมสรหนึ่งที่ มิโนไรโอล่าไม่ได้พูดคุยด้วยนะครับก็คือ Liverpool นะครับมีสามทีมที่ว่ากันว่าทางไรโอล่ามีการพูดคุยเกี่ยวกับการย้ายทีมของฮาแลนด์ก็คือ chelsea ซิตี้แล้วก็แมนยูเท่านั้นนะครับก็ ข่าวนี้ออกมายังไม่ได้การันตีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่ามันก็ เอ่อได้ยินข่าวชัดเจนอยู่ว่าทีมที่มีข่าวหนักๆเนี่ยมีทีมไหนบ้างนะครับจริงๆมันมี Liverpool ด้วยนะแต่ว่า เหมือนกับหลังๆเนี่ยมันก็ข่าวมันก็เริ่มเงียบไปนะครับ แล้วก็เรื่องของป็อกบานะครับโอเล่ก็ออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเขาเนี่ยต้องการเก็บป็อกบาเอาไว้ใช้งานต่อไปนะครับอีกแบบระยะยาวนะครับนี่คือสิ่งที่ยืนยันชัดเจนจากปากของโอเล่ผมก็สรุปแบบง่ายๆเลยนะครับจริงๆเขาก็ให้สัมภาษณ์แหละว่า คือ อยากให้ป็อกบาอยู่กับทีมต่อไปเหตุผลต่างๆนานาก็คล้ายๆกับก่อนหน้านั้นแหละที่โอเล่ให้สัมภาษณ์นะครับ ก็ ทางป็อกบาเนี่ยสัญญาฉบับใหม่ไม่คืบหน้าด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของข่าวการย้ายทีมเนี่ยก็มีออกมาแบบเรื่อยๆนะครับโอเล่ก็ออกมา ยืนยันหน่อยว่าเขาต้องการเก็บป็อกบาเอาไว้นะครับไม่ว่าจะในวิธีไหนก็ตามนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่า ป็อกบาเนี่ยก็ทราบความคิดเห็นนะครับหรือว่าทราบความคิดของโอเล่เป็นอย่างดีแหละนะฮะว่าโอเล่ต้องการแบบไหนต้องการให้เขาอยู่หรือจะไปนะครับ แล้วก็เรื่องราวของดอนนี่ฟันเดอร์เบคครับก็คือโอเล่เนี่ยแสดงความมั่นใจครับว่าการพักเบรกไปเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหรือว่าไปเตะทีมชาติเนี่ยนะฮะมันส่งผลดีต่อดอนนี่ฟันเดอร์เบคนะครับแล้วก็ดอนนี่ฟันเดอร์เบคเนี่ย ซ้อมได้ดีครับเขาฝึกซ้อมในช่วงที่กลับมายังสโมสรอีกครั้งเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นช่วงประมาณวันศุกร์เนี่ย นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวทำประตูได้ด้วยนะครับแล้วก็ลงซ้อมได้ดีนะครับแล้วไม่มีอาการบาดเจ็บแล้วด้วยนะครับซึ่งมีความมั่นใจขึ้นไปนิดหน่อยนะครับและหลังจากนี้เราก็มารอดูกันนะครับว่านักเตะรายนี้จะมีทิศทางแบบไหนนะครับก็ตอนนี้ก็เหลือแค่เพียงโอกาสนั่นแหละที่จะได้รับโอกาสแบบต่อเนื่องตอนไหนเท่านั้นเองนะฮะสำหรับดอนนี่ฟันเดอร์เบคนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ